ขุดสระน้ำประจำในไร่นา พื้นที่1ไร่กว่าๆแค่ 2,500 บาททำยังไงไปดูกันครับ แต่ละหมู่บ้านจะมีอาสาของกรมพัฒนาที่ดินที่เรียกว่าหมอดิน หากเรายังไม่ทราบว่าเป็นใครให้เราไปถามผู้ใหญ่บ้าน แล้วยื่นรายชื่อผู้ต้องการขุดสระน้ำประจำในไร่นา พอเริ่มโครงการขุดสระน้ำประจำในไร่นา ทางหมอดินจะติดต่อเรามา ให้เราส่งเอกสารสิทธิ์สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาเอกสารสิทธิ์ส่งให้หมอดิน เมื่อเราได้รับสิทธิ์เจ้าหน้าที่จะออกมาวัดพื้นที่ ด้านกว้าง 40 เมตร ด้านยาว 50 เมตร ข้างในขอบบ่อพื้นที่ด้านกว้าง 18 เมตร ด้านยาว 33 เมตรครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรครับผม ไม่รวมคันดิน สระน้ำประจำในไร่นา ขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร ของกรมพัฒนาที่ดิน หากเราไม่มีรายชื่อได้รับสิทธิ์ในปีนั้น ให้เราทำการติดตามหมอดินเรื่อยๆ เพราะว่าบางพื้นที่มีหิน รถก็ไม่สามารถขุดได้ หรือบางพื้นที่ดินอ่อนดินยุบ รถก็ไม่สามารถขุดได้ สิทธินั้นอาจจะเป็นของเราครับ หากเราไม่ได้รับสิทธิ์ในปีนี้ ปีต่อไปให้เราทำการไปลงชื่อใหม่ครับผม สระน้ำแห่งนี้ใช้งบประมาณของเราแค่ 2,500 บาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือจะเป็นภาครัฐออกสนับสนุนให้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ